แต่มันต้องไกลๆดอย บ้านต้อง
เด่นชัยนะครับมันมีการประกอบการที่ทำให้เกิด หมอกควันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบอาชีพเผาถ่านนะครับถือว่ามีจำนวนมากนะครับมากกว่าหลายๆอำเภอนะครับเพราะว่า เท่าที่อำเภอได้ประสานความร่วมมือนะครับเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับในช่วงวิกฤตไฟป่าหมอกควันตรงนี้ช่วง3 เดือนเนี่ยเขาก็พยายามให้ความร่วมมือกับพวกเรา
บ้านไกลดอยนี่จะบ่เป็นหยัง ถ้าบ่มีไผเผานะดีถ้าเขารณรงค์ว่า ห้ามเผา3 เดือนนะ ดี ถ้าฝนตกมามันก็หมอกหมดไป ไฟไหม้ แต่ก่อนนะ เนี่ยฟันกิ่งไม้เนี่ยไปดับเอา เวลาไฟลุกเขากับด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 ับ มันไม่ดอย ตอนแรกเขาก็เผา ลักไฟเผาอันก็เขาว่าเข้าป่าจุดหาล่าสัตว์ล่าแลนนี่กะ มันเกิดฝนเวลามันไหม้บ่หมดกัน ถ้ามันเป็นหมอกควัน กาตำกะ มันจะกดลงในบ้าน ทำให้เป็นภูมิแพ้กันครับ
โครงการนะครับที่ว่าส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องนะครับบ่ว่าที่จะเข้าไปในป่านะครับที่ช่วงตีฤดูกาลตีห้ามเข้าก็จะมีอาชีพอย่างอื่นที่ทำนะครับบ่ว่าจะเป็นอาชีพนะครับ จักสานนะครับอาชีพเฟอร์นิเจอร์ในหมู่บ้านนะครับก็จะมีกลุ่มเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ อาชีพ การ ก็จะมีอาชีพนะครับ ปลูกเห็ดนะครับปลูกผักพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็พืชผลทางการเกษตรต่างๆนะครับเขาก็ มีเพียงพอนะครับแล้วก็มีความรู้สร้างความรู้ให้เจ้าบ้านนะครับมาส่งเสริมการปลูก แล้วก็การทำอย่างอื่นนะครับที่ไม่กระทบหรือเข้าไปในป่าหรือการเข้าไปในป่าเพื่อหาอาหารในป่าเขาก็มีการทำนะครับ ด้านของอาหารบ่ว่าจะแหนมบ่ว่าจะหมูนะครับแหนมเฮ็ดก็มีนะครับในการส่งเสริมอาชีพ